จะมาเอง
การแสวงบุญของชาวพุทธในดินแดนพุทธภูมิ คือการเดินทางของพุทธศาสนิกชน ผู้มีความศรัทธาเพื่อไปสักการะสถานที่ที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมศาสดา แห่งพระพุทธศาสนา ในดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีป ในสมัยพุทธกาล เช่นเดียวกับพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ในวันนี้พวกเขาเหล่านี้ได้มีโอกาสไปร่วมแสวงบุญที่ประเทศอินเดียและเนปาล ผ่านโครงการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้า ซึ่งคณะผู้ร่วมแสวงบุญทุกท่านก็มีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสวงบุญณดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ค่ะ
ได้ภูมิใจว่าที่ผมได้มาได้พบ ต้นทางของพระพุทธศาสนา เคยเรียนพุทธประวัติมาแต่เราไม่เคยเห็นตัวจริงแต่ที่มาเห็นตัวจริงถึงไม่มีพระพุทธเจ้าก็จริงอยู่แต่ว่าร่องรอยมันมีอยู่ภาคภูมิใจ <laughs> ผมมีน้ำตาเกือบจะหล่นเหมือนกัน
รู้สึกยินดีปิติยินดีมากค่ะ อยากจะให้มีโครงการนี้อีกค่ะ จะได้นำไทยพุทธมาอีกค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ปลื้มที่ว่าได้มาดินแดนของพระพุทธศาสนาของเราค่ะ
ค่ะ มีประทับใจที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
สถานที่ก็ปลื้มทุกสถานที่อะค่ะ แล้วก็ที่พักก็ดีค่ะ ขอบคุณที่กรมน.ให้การสนับสนุนให้ชาวไทยพุทธได้มาแสวงบุญที่ประเทศอินเดียค่ะ แล้วก็อยากให้รุ่นน้องๆก็ได้มาเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการนี้ได้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะขวัญและกำลังใจในการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ ขอบอกขอบใจ ทางกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่าน และครั้งต่อไปนั้นคิดว่าน่าจะมีโครงการดีๆเช่นนี้ เพราะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างยิ่ง
สำหรับโครงการสานใจไทยพุทธสู่ดินแดนพุทธภูมิในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่จะสร้างความรักความเข้าใจ ให้กับพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ทราบถึงความจริงใจ และความตั้งใจจริงของหน่วยงานภาครัฐ ที่มีต่อพี่น้องชาวไทยปลายด้ามขวาน นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้พี่น้องชาวไทยพุทธได้มีศรัทธาตั้งมั่น ต่อการแสวงบุญในดินแดนพุทธภูมิด้วยความยากลำบาก รวมทั้งการสืบสานทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลดีและเกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการนำพุทธวิธีมาเป็นหลักในการแก้ไขปัญหา ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุขนั่นเองค่ะ ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้ารายงาน
จงร่วมสานใจ สู่สันติ